สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
การลงนะหน้าทองเสริมดวงมีจริง
เสริมดวงให้รวยด้วยนะคะ มีจริง
ใช่มีจริง แต่จะเหมาะกับเฉพาะคนที่มีความเชื่อสุดแรงกล้านะเอาละ ติดต่อนะครับตรวจองค์ตรวจเทพลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีตุ นะพิธีกรรมต่างๆติดต่อได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีมีจริงนะครับแล้วก็ถามว่า เรายังรับทำอยู่นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคนหลายคนมาถามเราเสร็จแล้วเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งการหน้าทองเหมาะสำหรับคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและพร้อมจะรวยอย่างเดียว นะถ้าคุณพร้อมจะรวยของพวกนี้ถึงจะทำช่วยคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณถามไปเฉยๆไม่มีประโยชน์ ถามแล้ว คุณได้ลงได้ทำเนี่ยแล้วผมรับรองได้เลยว่าได้แน่
ค่ะ
ณหน้าทองเนี่ย เหมาะกับคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง และพร้อมจะเป็นผู้นำสูงสุด นะเพราะว่าวิชาณหน้าทองเนี่ยใครเห็นก็ต้องรัก และวิชาณหน้าทองเนี่ยแต่ละสำนักจะบทสวดไม่เหมือนกันนะ เมื่อบทสวดไม่เหมือนกันเนี่ยลักษณะของคนที่ลงณหน้าทองเนี่ยผู้เป็นอาจารย์จะมีวิชามาไม่เหมือนกันผมบอกได้แค่นี้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะใครที่ต้องการลงณหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีให้จดจำอาจารย์โอ้ไว้ ผู้เป็นต้นตำรับนะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอาจารย์ท็อป
นะ
ทำได้ก็พอนะคะทำเป็น
ต้นตำรับนะ ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นต้นตำรับแกสอนผมมานะเนี่ย
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละต้นตำรับสอนอาจารย์โออีกทีหนึ่งนะ
นะ
อ่ะแชร์แล้วนะคะ
อย่างวิชาลงหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีเนี่ยผมบอกได้เลยว่า สำหรับคนที่ต้องการให้กิจการการค้าขายสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะแล้วก็
มีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม
มีเสน่ห์เมตตามหานิยม นะกับเพศตรงข้ามหรือคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่เราจำเป็นจะต้องไปเจรจาเขาหรือคุยกับเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
พูดจาพูดเพราะสนอหูมัดใจ
ค่ะ
นะนอกจากพูดเพราะสนอหูมัดใจเนี่ยผมพูดได้เลยนะมีมาหาผมบ่อยนะเดินมาหาผมเนี่ยอาจารย์หนูหมดตัวไม่เหลืออะไรเลยนะแล้วตอนไม่มีก็ไม่มาหาตอนมีก็ไม่มาหาอาจารย์นะอาจารย์ก็แนะนำตรงๆเลยว่าควรจะลงนะหน้าทองการลงนะหน้าทองเนี่ยทำไมต้องมีกฎอย่างหนึ่ง พวกที่ลงนะ พวกที่แบบว่าผมบอกว่าอย่าใช้ทองคำวิทยาศาสตร์ เพราะทองคำวิทยาศาสตร์จะไม่สามารถที่จะ
ซึมลงผิว
ใช่ซึมลงผิวได้ มีหลายๆคนนะไปเอาทองวิทยาศาสตร์มาให้ผมบอกว่าเวลาใช้ต้องใช้ของทองแท้อย่างเดียว
ทองคำเปลวแท้ตราช้างนะ
หนึ่งนะทองคำเปลวแท้เนี่ยไล่สิ่งอัปมงคลสอง หนึ่งไล่สิ่งอัปมงคลสองเสริมดวงเสริมราศี แล้วก็ทำให้ดวงของคนนั้นนะขึ้น นะ
แล้วก็ทำให้คุณไสยมนต์ดำหรือว่าสิ่งไม่ดีสิ่งเป็นอัปมงคลเนี่ย
หลุดเลยนะ
หลุดออกจากร่างกายไปนะคะไล่อัปมงคลไล่สิ่งชั่วร้ายไล่คุณไสยมนต์ดำทองคำเปลวแท้นะ จะมีคุณสมบัติอย่างนี้ด้วยนะคะ
เอาละครับเดี๋ยวอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์ก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ
มเจมาตากีทุรคากาลีปิยังมะมะ
ทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคากาลีปิยังมะมะ ตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคากาลีปิยังมะมะ โอม รัสมิมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมะมะโอม สุรสวตีมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวตีมาตาปิยังมะมะ โอม วันนี้สลับเทพผิดข้างไปหน่อยนึงธรรมดาต้องเป็นองค์นี้ก่อนแล้วค่อยไปไล่ไปองค์นู้นวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆนึกถึงองค์อีกองค์หนึ่งขึ้นมาทันทีไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อยากสวดพระแม่สุรสวตีไว้สุดท้ายไง
พอพรุ่งนี้ จะมีมหาบารมีใหญ่นะ มานะก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนยังไงนะ <laughs> เอาละก็ที่พูดให้ฟังนี่ก็คือว่า <coughs> วิชาการลงนะหน้าทองเนี่ยแต่ละสำนักจะมีบทสวดไม่เหมือนกันถามว่าทำไมแต่ละสำนักมีบทสวดไม่เหมือนกัน เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปอ่านวิชาอินของแต่ละสำนัก มันจะมีสายสุรินทร์กับสายเหนือสายหลวงปู่เหลือวัดท่าไม้เหนือสายหลวงปู่คีวัดศรีลำยองและสายของหลวงปู่หงไม่เหมือนกันสักกะ องค์เลยวิชา แต่รู้แค่เพียงว่าต้นกำเนิดที่มาเป็นแหล่งเดียวกันแต่ว่า บทสวดไม่เหมือนกันถามว่าทำไมบทสวดไม่เหมือนกันเพราะครูไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าครูแต่ละองค์เนี่ยท่านแต่งบทสวดเนี่ยท่านอาจจะจุดธูปแล้วก็มีนิมิตที่มาไม่เหมือนกัน นะ อย่างเช่น อหัมสมิธอย่างเงี้ยบทสวดของบูชาพรหม บางอันก็ขึ้นโอมบรามาโอมบรามา
อันนี้ของอะไรคะ
โอมบรามาโอพรหมไงของอินเดียแท้ๆมีสั้นแค่นี้เองโอมบรามาบางคนก็ท่องบางคนโอมอหัมสมิธโอมอหัมสมิธบางทีก็สวดไม่เหมือนกันเลยแต่ละสำนักผมเจอมา ไม่เหมือนกันสักสำนักเลย นะเพราะ
แล้วสำนักเราล่ะคะ
สำนักเราก็จะมีวิชาลงนะเฉพาะ
ไม่ใช่บทสวดอ่ะ
โอมพระพรหมา
ก็เนี่ยโอมพระพรหมาปฏิภาหายะของเราเนี่ย
เป็นอันนี้เป็นบทสวดของไทย
จนจบอะที่เราท่องกันทุกวันเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงว่าของสำนักเราหรือของใคร
เป็นของ ศาลพระพรหม ใหญ่ แห่งราชประสงค์
บทนี้เลยเหรอ ทั้งจบเลยนะทั้งต้นถึงท้ายเลยนะทั้งหมดเลยนะ
โอม เดี๋ยวจะท่องให้ฟังโอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาพระพรหมเทวาพระพรหมมหาเทวาขมามิหัง มีแค่นี้นะถ้าเป็นของศาลนั้น แล้วที่ต่อขึ้นมาเนี่ยเป็นบทบูชาใหญ่กมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนะชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวาปิโยพรหมานมุตตมังเป็นที่รักของพรหมนะ สุ
ปิโยนา
นาคาสุปันนานังเป็นที่รักแห่งนาคนะ
ปินิน
ทาริยังนามาเมหัง
ปินินทาริยังนามามิหัง
ใช่เนี่ยบทเนี้ย
แปลว่า
มันแปลว่าเหมือนเป็นที่เคารพของทั่วสากลนะคือเรา
ปินินทาริยัง ทั้งหมดนี้คือของสำนักเรา
ใช่ของสำนักเรา
อืม
ซึ่งของพระพรหมเอราวัณจริงๆก็ต่อจนถึงแค่ พระวจิตังถึงแค่ ปฏิภาหายะแค่นั้นแหละ มันมีแค่ไม่เท่าไหร่บางสำนักบางสำนักพรหมเขาก็ท่องโอมอหัมสมิสบางสำนักก็โอมบรามาถ้าเป็นบางสำนักที่ดูบูชาพระศิวะเขาก็โอม นามาชิวะถ้าดูในหนังแขกนะโอมนามาชิวะนะก็ท่องแค่นี้จริง
ค่ะค่ะ
คือเขาท่องแค่นี้แต่จิตเขามันอยู่ในสมาธิเมื่อจิตรวมเป็นสมาธิแล้วเนี่ยเขาจะบังเกิดเมตตามหานิยม
อันนี้ก็คือว่าส่วนของการสวดท่านท้าวมหาพรหม
บูชาท่านท้าวมหาพรหม
แล้วถ้าเกิดว่าสวดอะไรนะที่เราพูดถึงวันนี้ณหน้าทองสาริกาลิ้นทองใช่ไหมคะ
ก็จะมีวิชาแต่ละวิชาแต่ละสำนักไม่เหมือนกันอย่างบางสำนักเนี่ยเขาก็แบบ ใช้ กรุกกรูนะบางสำนักเขาก็ร้องแบบมีต้องมีเสียงร้องนกมีนี่กรุกกรูกรุกกรูกรุกกรูอาจารย์โอ้ก็ได้ยินนะแล้วก็มีไอ้นี่ขีดไปขีดมาหน่อยนะนะบลุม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 นะ บางสำนักนะก็ท่องงั้น แต่บางสำนักเขาก็ท่องไอ้นี่เขาก็ท่องขึ้น อิติอิติอิติแล้วก็หายเงียบไปเลยผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรอิติอิติอิตินะ บางสำนักเขาก็ท่องแบบไอ้นี่หัวใจนางขวักก็มี นะอย่างวิชาหัวใจนางขวักเนี่ย อันนี้เคยได้ยินนะเขาท่องกันนะตอนเช้าๆนะแม่ค้าเขาจะท่องกัน โอม ลูกเจ้าปู่เขาเขียวมีลูกคนเดียวชื่อนางขวักนะ เขาก็ท่องกันแล้วก็นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะสี่ครั้งสี่ครั้ง ท่องสี่ครั้งก็จบ ก็ได้ยินแบบเนี้ย เพราะว่าตั้งแต่แรกมาแต่อันนี้คือสูตรของเราในการลงนะหน้าทองของเราเนี่ยเป็นจำเพาะของเราเราจะไม่บอกใครแต่ถ้าเป็นแบบที่ผมเคยเห็นมา สูตรกลางในการลงนะหน้าทองเนี่ยคือนะมะพะทะ นะมะพะทะนะมะพะทะไม่ว่าจะเริ่มพิธีกรรมอะไรก็ตามเวลาขึ้นธงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขึ้นนะมะพะทะก็คือดินน้ำลมไฟธาตุสี่ โดยมีท่านอาจารย์โอ
แต่สมมุติว่าถ้าเกิดใครอยากจะเรียนนะคะพิธีกรรมจากอาจารย์ท็อปเนี่ยก็สามารถมาสอบถามได้นะคะแต่เราจะไม่บอกใครถ้าเกิดว่าไม่เป็นลูกศิษย์นะคะ ใช่ไหมอาจารย์ท็อปจะบอกแต่ที่คนที่เป็นลูกศิษย์เท่านั้นนะคะแล้วเป็นลูกศิษย์ที่มาจ่ายค่าเรียนวิชานี้ด้วยนะ
ใช่ คือวิชาต่างๆเนี่ยมันเป็นวิชาปิด
เหมือนกับว่าถ้าเกิดมาเป็นลูกศิษย์เราแบบว่ารับขันจากเราแล้วเนี่ยถามว่าจะมาเรียนได้ไหมเรียนได้ค่ะแต่ต้องจ่ายค่าเรียน อาจารย์ท็อปสัมผัสจิต
โดยมีท่านอาจารย์โอสัมผัสจิต ท่านอาจารย์โอผู้สัมผัสจิตพระแม่เนี่ย
อาจารย์เขาก็สัมผัสเมื่อกี้
อย่างอาจารย์โอเนี่ย เวลาที่ท่านเนี่ย
แต่ก็ตกใหญ่เลยก็ตกใหญ่เลยก็ตกใหญ่เลย
เวลาที่ท่านอาจารย์โอเนี่ยกำลัง
ตาก็ตกใหญ่เลยก็ตกใหญ่เลย
ใช่แปลว่าท่านอาจารย์โอจะได้ราบ อย่างยิ่งใหญ่
หยุดไปแล้ว
เกรียงไกร
สีอะไรคะ
สีแดงพรุ่งนี้วันอาทิตย์ นะก็พูดไปตามจริงนะคือที่เราทำรายการนี้เราบอกตรงว่า
คลายเครียดนิดหนึ่งนะไม่ได้แบบ <laughs>
วิชาลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองนะมันมีอยู่จริงแต่แค่เพียงว่าถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณอยากจะได้
ค่ะค่ะ
คุณก็ต้องบูชาของตามสำนักที่เขามีเสกได้ที่เขาทำได้จริงๆไม่ใช่ว่า มีนะไปซื้อในตลาดมาเล่าให้เราฟังว่าเอ้ยไปซื้อในตลาดมาแล้วสุดท้ายคือมันไม่ได้เสกอ่ะพอของไม่ได้เสกมันก็ไม่มีความขลังอะนะ อันนี้พูดจากประสบการณ์จริง
นี่ยังเคยมีอะไรลูกศิษย์ ต่างจังหวัด
อืม
จะเปิดร้าน
เออ
ให้ อาจารย์ท็อปปลูกเสกทองคำเปลว
อืม
แล้วเวลาเขาเปิดร้านเขาเอาไปแปะป้ายเอง นี่ก็มีนะคะนี่ก็ได้นะ
อืม อืม อืม
ค่าครูเท่าไหร่คะอาจารย์ท็อป
เดี๋ยวไปติดต่อหลังไมค์นะ
หลังไมค์ อืม
ก็เอาเป็นว่าเราก็พูดแค่หอมปากหอมคอว่า ถ้าอยากจะได้วิชาลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีให้ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ15นะ แล้วผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ไลน์ AJTOP16 นะ ใครที่ต้องการลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีมาติดต่อ สอบถามราคาบูชาครูด้านหลังได้นะครับ ตามที่ ผม อาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นต้นตำรับนะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ